ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลายพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะของภาคเหนือซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีความกังวลแล้วก็ห่วงใยนะครับมีการโพสต์ถึงสถานการณ์น้ำท่วมของภาคเหนือนะครับบอกว่ามีความเป็นห่วงแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยานะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับโดยตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการส่งผ่านระหว่างนายกรัฐมนตรีนะครับก็กลัวว่าจะช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่นะครับก็เลยได้มีการฝากให้รองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับในการเร่งให้ความช่วยเหลือซึ่งก็ได้รับลูกไปจัดการแบบเร่งด่วนนะครับมีการระดมสรรพกำลังต่างๆเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่รวมถึงมีการเร่งระบายน้ำจัดตั้งศูนย์วอร์รูมติดตามสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับรวมถึงมีการวางแผนฟื้นฟูความเสียหายหลังจากนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันทางนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายให้กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทจัดเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลืออีกทางนะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ